สวัสดีครับ วันพระ แรม8 ค่ำเดือน 10แล้วนะครับ เตรียมปิ่นโตนะครับ ไป จังหันเช้าที่วัดทำบุญด้วยกันนะครับ จะไปวัดเตรียมเสร็จแล้วนะครับ เป็นปิ่นโต ใส่อย่างดีเลย ถ้าได้ปิ่นโตแบบเซรามิกนี้ก็ดีนะครับ มันจะใส่ได้เยอะ มี3 ชั้นครึ่งนะครับ ใส่จุอาหารได้เยอะ นะครับเหมาะสำหรับที่จะนำไปวัดหรือไปใส่ไปรับประทานที่ทำงานก็ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มีแบบนี้ก็อาจจะใช้แบบสแตนเลส แบบ มันเป็นคล้ายๆกับสแตนเลสที่มันเป็นลายก็มีหลายอย่าง ถ้าอย่างนี้ก็จะทนก็จะหนักนิดนึงจะแข็งแรงมีที่ใส่ด้วยนะครับ เชิญชวนเลยครับ สวัสดีครับ